โดยรวมในปีนี้ของราคาทองคำเองเรามองว่ากรอบก็จะอยู่ระหว่างประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญจนถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นราคาเป็นบาททั้งปีก็จะอยู่ระดับระดับประมาณ สองหมื่นสองพัน บาทต่อบาททองคำจนถึงระดับประมาณ สองหมื่นหกพัน ปลายๆนะคะ ก็คือน่าจะกรอบของราคาทองคำในในปีนี้ทั้งปี แต่ว่าถ้าเรามาดูในช่วงประมาณ สอง เดือนแรกก็คือจากนี้ไปจนถึงช่วงประมาณใกล้ๆเทศกาลตรุษจีนนะคะ
ค่ะ
ก็คือโอกาสที่ราคาทองคำจะขยับตัวขึ้นยังมีอยู่ แต่ว่าเรามองว่าอาจจะไม่มากนักนะคะ ก็คือแนะนำให้ระวังแรงเทขายโดยที่แรงเทขายก็น่าจะมีตั้งใกล้ๆประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญ ซึ่งถ้าเป็นราคาต่อบาทก็อยู่ที่ระดับประมาณ สองหมื่น สองหมื่นสี่พันสองร้อย สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ระดับนั้นก็ต้องเริ่มระมัดระวังแรงเทขาย แต่โดยรวมจากนี้ไปก็น่าจะยังมีโอกาสที่จะปรับขึ้นค่ะ
ค่ะ คุณฐิภาคะสำหรับนักลงทุนควรจะแบ่งสัดส่วนหรือว่าถือทองคำไว้ในมือประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ดีอะคะ
ค่ะ อย่างปีนี้เองเรามองว่าผลตอบแทนของทองคำน่าจะอยู่ที่ระดับประมาณสัก ห้าจนถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเองถ้าแบ่งสัดส่วนการลงทุนในสินทรัพย์ทั้งหมดเองเราก็แนะนำว่าปีนี้ตัวทองคำเองนักลงทุนก็สามารถถือได้ระดับประมาณตั้งแต่ สิบ จนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสัดส่วนของการลงทุนในในสินทรัพย์ทั้งหมดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับความเสี่ยงเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะคะที่เวลานี้เงินในเงินบาทเงินบาทค่อนข้างจะแข็งนะคะเพราะว่ามีเงินทุนไหลเข้ามาคุณฐิภามองความเสี่ยงตรงนี้มากน้อยแค่ไหนอะคะ
ค่ะ ในเรื่องของเงินบาทเองนะคะ ก็แนะนำแนะนำนักลงทุนนะคะว่าโดยเฉพาะถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นอาจจะต้องอาจจะต้องดูในเรื่องของค่าเงินบาทสำคัญทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยค่ะ ราคาทองคำต่างประเทศปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่กลายเป็นว่าราคาทองในบ้านเราปรับลดลง ห้าสิบ บาท เพราะว่าปัจจัยหลักๆก็เป็นในเรื่องของค่าเงินบาทที่มีการแข่งค่า
ค่ะ
อันนี้ก็จะส่งผลกับนักลงทุนที่ลงทุนระยะสั้นค่อนข้างมากทีเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะและสำหรับถ้อยแถลงของทางด้านทางธนาคารกลางสหรัฐที่จะประกาศออกมาเนี่ยเวลานี้นี่เราคือควรจะน้ำหนักน้ำหนักต่างๆในการลงทุนเนี่ยอยู่ที่ไหนยังไงบ้างค่ะ
เอ่ออย่างตอนนี้เองอะนะคะ ก็คือว่าการที่จะเข้ามาลงทุนตัวทองคำเองนี่คือถ้าเป็นภาพใหญ่ทั้งหมดเนี่ยเรายังมองว่าราคาทองคำยังมีโอกาสในการปรับตัวขึ้น เพราะว่าถ้าเราดูในแง่ของนโยบายเศรษฐกิจทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นฝั่งสหรัฐ ฝั่งยุโรป แล้วก็ฝั่งเอเชียเองก็ยังเป็นในรูปแบบของการอัดฉีดเงินเพิ่มสภาพคล่องนะคะ ในในระบบนั่นก็หมายถึงว่าเงินก็อาจจะมีการไหลเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นเองก็ตาม
ค่ะ
หรือว่าตลาดทองคำเองก็ตามแต่ถ้าในแง่ของการที่จะเข้ามาลงทุนระยะสั้นเอง ก็อาจจะต้องติดตามข่าวเอ่ออย่างใกล้ชิดในช่วงนี้เองข่าวของทางสหรัฐ ตัวที่เป็นข่าวใหญ่เลยนะคะ ที่จากนี้ไปก็จะมีการพูดถึงอย่างต่อเนื่อง จนถึงประมาณสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ ก็คือในเรื่องปัญหาการเงินของสหรัฐ ก็คือในเรื่องของเพดานหนี้สาธารณะ
ค่ะ
ซึ่งเราต้องตามอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วได้มีการปรับเพิ่มเพดานหนี้สาธารณะของสหรัฐเอง
ค่ะ
ประเทศสหรัฐอาจจะถูกปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือราคาทองคำก็มีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อค่ะ
ค่ะ คุณฐิภาคะ อย่างทองคำนี่ยังถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ยังคงมีความปลอดภัยสูงอยู่หรือเปล่าคะในช่วงเวลานี้หรือว่าช่วงปีนี้เนี่ยค่ะ
ค่ะเรามองว่าในปีนี้เองนะคะ ทองคำเองเนี่ยยังถูกมองเป็นสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ ก็คือเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสำหรับการลงทุน
ค่ะ
ปีที่แล้วเองทั้งปี ตัวทองคำเองก็ยังเอ่อก็ถูกมองในรูปแบบนั้นด้วยเหมือนกันค่ะ ก็คือตัวทองคำเองถูกกลับมามองในฐานะของสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยมากๆ
ค่ะ
หรือว่า safe haven ก็ต่อเมื่อเกิดวิกฤตที่เป็นวิกฤตเหตุการณ์ใหญ่ๆที่ที่เป็นวิกฤตระดับโลกถึงจะถูกกลับมามองเป็นในลักษณะนั้น แต่ในระหว่างนี้นี่เองสังเกตดูก็คือช่วงนี้ทองคำเองก็ยังถูกมองเป็นในฐานะของสินทรัพย์เสี่ยงดังนั้นถ้าจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นมีการปรับตัวขึ้นราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้นตามด้วยค่ะ
ค่ะและค่ะวันนี้สอบถามเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ คุณฐิภานววัฒนทรัพย์นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Future จำกัดค่ะ
ค่ะและเรื่องของราคาทองคำนะคะ ก็ต้องมีความระมัดระวังเนื่องจากว่าเงินบาทนั้นแข็งค่าขึ้นมาค่ะ วันนี้หมดเวลาของชั่วโมงทำกินแล้วนะคะ ดิฉันลุงทิพย์ชนภาลัยพร้อมกับคุณศิริมาทรงกลิ่นลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ